ลานกางเต็นท์สวยๆ ริมธารน้ำตกเล่นน้ำได้ที่สระบุรี มีพูลวิลล่าส่วนตัวด้วยนะ The eight Pool Villa and Campground
วันดูคลิปหรือกันที่พี่งานฉันคือใครให้หน่อยนะขอบคุณค่ะ
วันนี้อุ้มเป็นคนขับให้ประมาณห้านาทีก่อนถึงที่ <laughs>
อ๋ออายุอยากพูด Grow up with IU
เหรอ
เดี๋ยวจะเปิดคลิปกันนะเปิดคลิปกัน
อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เย้
<laughs>
The Eight นะคะ ตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรีค่ะ การเดินทางมาที่นี่เป็นถนนดีตลอดทางเลย ไม่มีทางลูกรังเลยค่ะ มาได้ง่ายและสะดวกมากๆ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วสำหรับที่ The Eight นี้นะคะ มีจุดเด่นก็คือสถานที่เขาสวยมากๆ หญ้าเขียวๆ และแคร่ขนาดใหญ่ ยื่นลงไปที่ลำธารเลย และแถมยังมีน้ำตกให้เราสามารถลงไปเล่นได้ด้วยค่ะ แถมมีบ้านพูลวิลล่าให้เช่า เหมาะสำหรับคนที่มากับเพื่อนที่ไม่ได้กางเต็นท์ด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไอ้เจ้า
เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ The Eight Pool Villa
<laughs> แอนแคมป์กล่าว
R and Campground นั่นเองนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นบ้านบ้านพักพูลวิลล่าเนาะ
ใช่
แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นลานให้กางเต็นท์
ด้านหน้าเป็น
แล้วก็มีแบบริมลำธารให้เราได้กางด้วยอืม
ใช่ อ่า ใช่ริมลำธารนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นแคร่แต่ว่าใหญ่มาก
ใช่ ใหญ่แค่ใหญ่มากๆ
ใหญ่มากๆอืม
เราไม่เคยเจอแค่ที่แบบใหญ่แบบนี้เลยเนาะเราก็เลย
ใช่ใหญ่มากเลย
รอบนี้เราก็เลยตัดสินใจไปกางกันที่
แคร่มันเลยเดี๋ยวไปดูเลยว่าเป็นยังไง
<laughs> สภาพ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงป๊าป๊าทำอะไร
ดูนี่หาหาว่าพระอาทิตย์อยู่ไหนแล้วเราจะได้กำหนดจุดกลางเต็นท์ว่าจะตรงไหนดีถึงจะร่มที่สุด
อืม
ลงมาแล้วเหรอ โอ้ตรงนั้นมีน้ำตกตรงนั้นด้วย
ใช่มีน้ำตกเนี่ย
เออ สวยจัง
ที่เขาบอกว่าถ้าประมาณบ่ายโมงน่ะทางนี้จะล่มก่อน
อ่า
เพราะว่าแดดมันมาทางนี้แล้วมันก็จะมาโดนในต้นไม้ตรงนี้ปิด
อ๋อ
มันจะล่มตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาฝั่งนั้น
อ๋อ โอเค โอเค
แสงพระอาทิตย์ตก
หลังจากที่ดูไปดูมานะครับ สรุปว่าเรามากางบนแคร่ดีกว่า น่าจะสวยและใกล้น้ำดีครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยกางบนแคร่ด้วย ก็อยากจะลองเหมือนกันนะ โอ้ย เหนื่อยมากครับทุกคน คือแบบว่า การกางเต็นท์แบบบนแคร่เนี่ยครับ คือ อุปกรณ์มันจะต้องมีสมอสำหรับ ใช้แคร่ไอ้ที่ว่าเอาไว้ติดกับแคร่นะ แล้วคราวเนี้ย เราไม่มีไง โอ้โห มันแบบกางไปคิดไปอะมันเหนื่อยมาก มันใช้เวลาเยอะ กางไปคิดไปแล้ว tarp ก็ขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน tarp เราใหญ่เกินไปอะห้าเมตรกว่า เอ่อจากหน้าไปหลังมันไม่ถึงไง ก็เลยกางได้แค่เต็นท์ ซึ่งเต็นท์ตอนนี้ก็ไม่ได้ลงสมอด้วยนะ เพราะว่าสมอถ้าลงไม่ได้ไง ตอนนี้เอา tarp ของตัวไอ้ flysheet ของตัวเต็นท์น่ะ ดึงขึงสี่มุมเข้ากับตัวฐานเพื่อกดให้มันแบบไม่ไปไหน คิดว่าน่าจะอยู่เพราะว่าที่นี่เหมือนลมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ คือไม่เคยกางนานขนาดนี้มาก่อนนี่แบบ โอ้โห กางมาชั่วโมงอะแค่เต็นท์อย่างเดียวเลยนะ รวมกับขนของด้วย เพราะว่า ทางลงตรงนี้มันแบบ เนี่ยทุกคนมาดูตรงนี้ คือทางลงตรงนี้ครับ มัน ไม่สามารถรถเข็นลงได้นะตรงนี้นะ มันเลยทำให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องยกของลงมาเองนะครับ เดินจากข้างบนลงมานะ แล้วก็เอาลงมานี่ คือตัวเนี้ยผมให้ทางคนงานที่นี่นะครับ ก็คือพนักงานที่เนี่ยเขา ช่วยยกลงมานะครับ ก็คือมีค่า เรียกว่าเขาไม่ได้เรียกหรอก แต่ว่าก็เหมือนเป็นค่าน้ำใจให้เขาเล็กน้อยนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ <laughs> ที่เหนื่อยมาก เสาข้างหน้าเนี่ย ที่เป็น tarp ผมไม่ได้กางก็เลยจะเอาตัวเนี้ยไอ้ tarp ของตัวมันเองอะกางนะฮะข้างหน้าเป็นเหมือน terrace ก็ต้องใช้เชือกสองเส้น แล้วพื้นเนี่ยมันลื่นมากนะครับ พื้นในตรงที่วางเสาอะ นิดเดียวเสามันล้มเลยนะฮะ ไม่รู้เขากางกันยังไงอะนะ ก็ต้องลองดูเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ตากลางไปคิดไป
มันก็เลยช้าเออแล้วมันก็ร้อนด้วย
หอบ ดูสภาพ เอ
นี่ข้นาดว่ามากลางเร็วนะ
ย
กลางแต่เช้า
เรากางตั้งแต่แปดโมง
ใช่ถ้าทุกครั้งมาสิบโมงนี่ป่านนี้น่าจะ
เสร็จเก้าโมง ไม่ละ
เป็นลมเข้าโรงพยาบาล
เออ อายุเป็นไข้ อายุไม่สบายเหรอคะลูก
มีเด็กตัวอุ่นยังไม่ไข้หรอก จับดูแล้วยังไม่ได้ถึงขั้นไข้ แต่ว่าตัวอุ่นๆ ตัวลุมๆ
อืม
แต่ก็ยังหัวเราะยังยิ้มได้อยู่แหละ
ไหนหัวเราะยิ้มได้ปะ
<laughs> แต่ตอนนี้ง่วง เขาบอกเขาง่วงนอน
อืม ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ห้องน้ำที่นี่จะแบ่งเป็นทั้งหมดสองอันนะครับผมก็คือจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่แบบแยกส่วนกันนะครับอ่ะไปดูเลย อ่าฝั่งทางนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีห้องน้ำผู้หญิงนะครับอยู่ฝั่งด้านบนนี้แล้วก็มีห้องน้ำผู้ชายอยู่ฝั่งด้านล่างตรงนั้นนะครับ โดยห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแบ่งออกเป็นห้องน้ำสองห้องนะครับแบบนี้แล้วก็มีห้อง ส้วมนะครับสองห้องแบบนี้นะครับโดยด้านหน้าก็จะมีอ่างล้างหน้าแบบนี้นะครับทั้งหมด สี่อ่าง อ่าแบบนี้ เดี๋ยวผมมามาดูห้องผู้ชายดีกว่าตอนนี้เขากำลังทำความสะอาดอยู่พอดีเลยนะฮะ ก็คือหลังจาก ที่ทุกคนมักเริ่มเช็คอินออกไปแล้วเนี่ยที่นี่เขาก็จะทำความสะอาดเลย ครับ โดย ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือในห้องอันนี้เป็นห้องชักโครกนะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นโถฉี่ อย่างนี้เป็นแบบนี้ สะอาดครับที่นี่สะอาดถือว่าโอเคเลย สำหรับห้องอาบน้ำนะครับของห้องน้ำผู้ชายเนี่ยจะมีหนึ่งห้องแบบนี้นะครับ ก็จะมีโซนวางของตรงนี้ครับเป็นโซนแห้งถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะก็จะมี ที่วางของแขวนเสื้อผ้านะครับถือว่าดีมากแล้วก็มีวางพวกอุปกรณ์อาบน้ำ แล้วก็มีฝักบัวแล้วก็มีน้ำอุ่นนะครับมีฝักบัวแบบใหญ่กับแบบเล็กเลย ผมว่าที่เนี่ยถือว่าห้องน้ำดีนะแล้วก็สะอาดด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีสิ่งสกปรก อ่างล้างจานของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ก็คือมันมี ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีสายยางที่สามารถฉีด กลับไปกลับมาซ้ายขวาได้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ดีนะแบบนี้นะเพราะว่ามันก็วางจานได้เยอะดีอ่ะเออปกติที่เราเจอมันอ่างเล็กๆไงมันก็วางจานไม่ค่อยถนัด อ่าที่นี่ผมว่าถือว่าโอเคเลย
เดี๋ยวเราพามาดูอ่างเก็บน้ำกันค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำอะไรนะป๊า อะไรม่วงๆนะ
มวกเหล็ก
มวกเหล็ก เออ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก เดี๋ยวไปดูกัน
หลังจากกางเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาขับรถเที่ยวกันค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ดูวิวสวยๆแบบไม่ลงจากรถเพราะว่าร้อนสุดๆไปเลยค่ะ <laughs> มาครั้งนี้นะคะ เรามากับพวกเพื่อนๆ ในระหว่างวันก็นั่งเล่นบอร์ดเกมกันเพลินๆที่บ้านพักพูลวิลล่าค่ะ แถมวันนี้ฝนตกด้วยของรอบเต็นท์เราเละเทะเลยค่ะ เช้าแล้ววันนี้อากาศดี เย็นสบาย ลมพัดเบาๆ ตื่นมาฟังเสียงน้ำไหล ได้กลิ่นไอธรรมชาติ ไปทำอาหารกันดีกว่า
เช้าเช้าแบบนี้นะคะ อุ้มก็ ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้ทุกคนเหมือนเดิม วันนี้นะคะก็จะมี แซลมอนทอดแล้วก็ ไส้กรอกทอดอีกเช่นเดิม เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกช่วงเย็นแล้วอุ้มอ่ะเปิดเต็นท์เอาไว้ใช่ไหม น้ำเข้าจ้า แล้วด้วยความที่กางบนแคร่ครั้งแรก ไม่ปู ground sheet จ้า ทีนี้ไม่คิดว่าฝนจะตก เปียก มันก็แบบไม่เชิงแบบเปียกหนักหรอก มันซึมๆเข้ามา ช่วงที่แบบเรามาปิดเต็นท์ไม่ทัน แล้วฝนมันสาดเข้ามาด้านข้าง ก็คือเข้าเข้ามาข้างในเต็นท์เลยจ้ะ โอ้โห เมื่อวานนี้พี่เบนซ์กลับมามาเก็บของเข้าเต็นท์ คนเดียวเพราะอุ้มออกไปซื้อของ ยัดทุกอย่างเข้ามาในเต็นท์หมด
สำหรับที่นี่นะครับมีน้ำตกอยู่ไม่ไกลเลยเดี๋ยวเราพาอายุไปเล่นน้ำตกกันดีกว่าครับ
หันมา bye bye หน่อย bye bye
ถ้าใครติดตามเราอยู่นะครับก็จะรู้ว่าน้องไอยูนะชอบนั่งเรือมากๆเลยครับ และก็เป็นหน้าที่ผมที่ต้องลากเรือให้น้องไอยูไปน้ำตกกันแต่ปัญหาก็คือเมื่อไปใกล้ๆน้ำตกครับน้ำตกกลับลึกเกินไปเดินต่อไปไม่ได้จึงทำให้ต้องกลับมาเอาไม้พายอีกรอบหนึ่งและบอกเลยครับว่าการพายทวนน้ำนั้นเหนื่อยมากๆจริงๆครับและลำบากซ้ำเข้าไปอีกเพราะตามทางมันมีทั้งน้ำตื้นน้ำลึกครับดังนั้นเราต้องพายหลบน้ำตื้นทำให้การพายเหนื่อยกว่าเดิมแต่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะครับผมซึ่งน้องอยู่และชอบมากๆเลยครับถ้าเกิดใครมาที่นี่มาลองกันได้ครับ
ตอนนี้ก็แดดร้อนแล้วนะคะ เราก็จะตากเต็นท์ให้แห้งก่อน เพราะเมื่อคืนโดนฝนกระหน่ำ เดี๋ยวเราจะไปดูอายุกับพี่เบนกันว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าสองคนนั้น <laughs> พายเรือไปน้ำตกกัน แต่ว่าเมื่อกี้อุ้มเก็บเต็นท์อยู่ เดี๋ยวไปดูสิ นู้นน้ำตกอยู่ไกลๆตรงนู้น ดูสิว่าเราจะมีทางเดินไปหรือเปล่า เห็นที่นี่พี่เขาบอกว่ามันมีหมา ข้างๆเขามีหมานะคะ ก็คือว่าถ้าไปเราต้องค่อยๆเดินเดินไป อ่ะชีวิตแม่อัตคัดมาก ต้องข้ามตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ถ้างั้นมันไม่มีที่ข้ามแล้วนะ เราก็จะเดินไป ที่จริงตรงนี้นะคะ พี่ที่ร้านเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ของบ้านข้างๆเขาจะมีหมาเวลาเราเดินมา มันอาจจะแบบเห่าเสียงดัง แต่ตอนนี้คือเราแอบลักลอบเข้ามา <laughs> เราจะมาดูพี่เบนกับอายุกัน เย็นไหม เย็นไหม ที่นี่เป็นยังไงบ้าง แร้อนอ่ะ
เออ
มันร้อนมากๆสระบุรีเราไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนี้
ใช่ ใช่ร้อน
ก็คือว่า
สุดเลย
เก้าโมงเก้าโมงเก้าโมงครึ่งแดดส่องหน้าเต็นท์แล้ว ที่จริงอ่ะมันประมาณนั้นแหละเก้าโมงแล้วแปดโมงครึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถึงเก้าโมง ไม่ถึง เออใช่
เพราะว่าเราทำข้าวกินกันน่ะก็คือหน้าหน้าแดดเริ่มมาแล้วอ่ะพยายามรีบแล้วเนาะ
เรารีบแล้วอะแต่ว่ามัน แดดมันแรงมาก
แดดแรงขึ้นเร็ว
มันมาเร็วเพราะว่ามันมันต้นไม้มันมันหลุดหัวต้นไม้ออกมาแล้วอะ
หัน มันหลุดหัวต้นไม้มาตอนแปดโมงแล้วคือได้เราหันหน้าเข้าพระอาทิตย์เลย
เออ ใช่ อ่า
อืมหันหน้าเข้าลำธารพระอาทิตย์มันก็ส่องเข้าด้านหน้าก็ร้อนกันเร็ว
อ่า อ่าแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคแหละคือสถานที่มันสวย
ใช่สวยสวย มันสวย
อ่า ถ้าเกิดว่าเน้นแบบว่ามาช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ออกเช้าอย่างเงี้ยคือโอเคอยู่
อืม อืม ใช่
อ่า โอเคทุกอย่างก็คือหญ้าเขียวมากนะแล้วก็ลำธารดีเล่นน้ำตกได้
เออ ลำธารดี เออเล่นน้ำตกได้พายเรือได
อ่าใช่
้ แล้ว ก็พนักงานดีเขามีมาช่วยขนของด้วยยกของด้วยอ่ะห้องน้ำก็ดี
work work อืม อืม ใช่ ใช่
เออสะอาด
ตอนนี้ไม่ต้องสงสัยอายุตอนนี้งองแงอยู่
อายุอายุไม่สบาย
<laughs> ไม่สบายงองแงนิดนึง
ตัวลุมๆก็เลยงองแงหน่อย
อ่า โอเค
อ่าแล้วเรามาพร้อมเพื่อนๆด้วยอ่าเพื่อนพี่เบนซ์ก็จะแบบว่าได้ช่วงเช้าเราก็ได้มาอยู่พูลวิลล่าเนาะ
อ่า อ่าใช่
มันก็แบบไม่ถึงขั้นแบบร้อนขนาดนั้นเช้าเราก็เข้าเข้าห้องแอร์
ใช่ก็เออเรามาเล่นน้ำถ้าเกิดมากับเพื่อนๆเงี้ยแล้วก็เราไปสายแคมป์แล้วก็มีเพื่อนที่แบบอ่ามาอยู่พูลวิลล่านะก็ไปหลบแอร์หลบแอร์ก่อนแล้วกัน
ใช่ก็ช่วงกลางวันก็ไปเข้าแอร์แล้วก็แล้วก็สังสรรค์กันที่นั่น
โอ้ ร้อนสุดๆเลย แต่แล้วอย่างหนึ่งคือที่เนี่ยเราต้อง ให้เขาเอารถลงไปส่งให้เราส่งไม่ได้
รู้ รู้
เราไม่สามารถขับรถลงไปข้างล่างได้นะ
ใช่
อ่าอืม อ่ะไม่เป็นไรไอยูไม่อยากถ่ายแล้ว
อ่ะโอเค อายุไม่ถ่ายถ่ายแล้วงั้นเราไปกัน
โอเคแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้ยูไม่สบายบ๊ายบายค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจบคลิปกันแล้วไปแล้วแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะกับช่อง กระซิบอยู่ตรงนี้ Grow up with I U แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขากลับเราไปแวะเที่ยวที่เลคาเฟ่ที่นี่สวยแบบมินิมอลเป็นต้นไม้ทั่วเลยค่ะ สวยดีค่ะ แต่เราไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเลย ถ่ายแต่รูปเอาเป็นว่าสวยมาก มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย